สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไปกับดวงและแม่หมอมู่หลานนะคะ ความลับที่คุณไม่เคยรู้ อะไรคือสิ่งที่ผู้คนมักพูดถึงคุณลับหลัง ถ้าอยากรู้วันนี้มาให้ไพ่ยิปซีที่อยู่ตรงหน้าและแม่หมอมู่หลาน ช่วยไขคำตอบให้ทุกคนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ยแม่หมออยากให้ทุกคน connect พลังของไพ่นะทุกคน ด้วยการที่อีโมติคอนอะไรก็ได้นะคะที่คุณรู้สึกว่านี่แหละคือตัวคุณ และไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยจำไว้นะคะว่าไม่ว่าพระจันทร์เนี่ยจะมืดมิดแค่ไหนเนี่ยก็ยังมีส่วนที่สว่างอยู่นะ ขอให้คุณจงมั่นใจในสิ่งที่คุณทำ ถ้ามันได้ไม่ได้แย่อย่างที่คนอื่นเขาพูด หรือคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะพูดถึงคุณในแง่ดีกว่าที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้นะคะ มาดูคำเฉลยพร้อมๆกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยตั้งจิตให้แม่หมอหน่อยนะ ขอให้ไพ่ช่วยเปิดเผยดวงชะตา ให้คำตอบ คำแนะนำ และแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจนค่ะ ถ้าใครยังเลือกไพ่ไม่ได้เนี่ยจะพอชตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยไปเลือกพร้อมๆกันค่ะ ไพ่กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองสุดท้ายกองที่สี่ค่ะ และเรามาดูเฉลยกันนะคะ สำหรับกองที่หนึ่ง คุณได้เป็นสามถ้วยค่ะ หนึ่งดาบค่ะ และก็เด็กถือเหรียญนะคะ แม่หมอมองว่าคนอื่นเนี่ยเขาชอบพูดถึงคุณนะ โดยเฉพาะในยามที่แบบปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย รวมกันเวลาคนอื่นรวมกันเนี่ย เขาจะพูดถึงคุณว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบดูเด็ดเดี่ยว ดูเข้มแข็ง แล้วก็มีความเด็ดขาดนะ มีความใจแข็ง แล้วก็ดูเป็นคนที่มีความแบบ independent น่ะ เป็นคนที่แยกตัวออกจากคนอื่น ไม่ค่อยที่จะเข้าหาหรือว่าใกล้ชิดคนอื่นมากนัก มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะไรเงี้ย ทั้งๆที่ตัวคุณเนี่ยภายนอกจริงๆนะ จะดูเป็นคนที่เหมือนเข้าหาง่ายนะคะ เข้าหาง่าย เข้าถึงง่าย แต่พอเข้าถึงไปได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ เขาจะรู้เลยว่าเฮ้ย คุณเป็นคนที่มี boundary นะคะ มีเส้นแบ่งของคุณเนี่ยกับคนอื่นอย่างชัดเจนนะ เออ รู้ว่าแบบ เฮ้ย ฉัน friendly กับคุณแต่เท่านี้นะ ถ้าคุณจะเข้ามาหลังจากนี้เนี่ย อาจจะยากหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาก็ชื่นชมคุณนะ เหมือนกับว่าภาพรวมคุณดูแบบเหมือนเป็นเด็กสุภาพอ่อนโยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวคุณแล้วจริงๆมีความเด็ดขาดมากกว่าที่คุณแสดงออกมาแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ แล้วก็มีความรุนแรงนะคะ มีความชัดเจนมากกว่าการแสดงออกของคุณ สมมตินะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่สมมติจริงๆคุณเป็นคนที่แบบดูน่ารักดูอ่อนหวาน แต่สมมติว่าถ้ามีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องพูดที่จะต้องตัดสินใจ คุณจะเป็นคนที่แบบฉันจะทำอย่างนี้ ฉันจะเลือกอย่างนี้ อันนี้ข้อดี อันนี้ข้อเสียอะไรอย่างเงี้ย เออ รู้สึกว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะ เออ ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยชื่นชมคุณนะ แต่บางทีเขาอาจรู้สึกว่าคุณเนี่ยแบบเหมือนกับว่า independent มากเกินไปเหมือนกันนะ เออ เหมือนแบบอยู่เดี่ยวๆมากเกินไปเข้าถึงยากอะไรแบบเนี้ยนะ แต่ภาพรวมมองว่าเก่งมากกว่านะ อืม มาต่อกันที่กองถัดมาค่ะ กองที่สองนะ คุณได้เป็น The Fool นะคะ คุณได้เป็นสี่ไม้เท้าค่ะ และคุณได้เป็นเก้าดาบค่ะ คุณเนี่ยจริงๆดูแล้วเป็นคนที่เหมือนกับ คนอื่นน่ะ จะ จะรู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นคน ที่ เอ่อ มี safe zone ค่อนข้างสูงนะ เป็นคนที่อาจจะดูเหมือนติดอยู่ในกรอบเดิมๆ เป็นคนที่เหมือนกับ มีระบบที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนแบบมี มีสมมตินะว่า ถ้าคุณทำงานคุณก็สามารถทำงานที่เดิมได้เป็น เป็นสิบปี เป็นห้าปีอะไรอย่างเงี้ย ทำงานไปยาวๆ อดทนอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ เขาคงบอกว่า ถ้าเป็นฉัน ฉันคงทนไม่ไหวอะ แต่เธอยังทนไหวอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นคือ คุณที่เป็นจริงๆใช่ไหม แล้วก็คนอื่นน่ะ มองว่าคุณ แต่ว่าคนอื่นน่ะกลับรู้สึกว่า เฮ้ย คุณเป็นคนเข้มแข็งนะ คุณเป็นคนที่มั่นคง คุณเป็นคนที่ชัดเจน แต่ณจุดๆหนึ่งจริงๆคุณก็เดาทางยากเหมือนกันนะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าแบบไปเรื่อยๆอ่ะ เออ ไปเรื่อยๆมากกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย คือดูเหมือนเป็นคนอยู่ใน safe zone ใช่ป่ะ จริงๆไม่ใช่ เป็นคนที่ไปแบบ ฉัน ฉันนึกว่าเธอจะเลือกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ด้วยเหตุผลนี้ แต่ว่าพอมองความจริงอ่ะ เออว่ะ คนคนนี้ทำตามสัญชาตญาณเนี่ย คนคนนี้เนี่ยดูเหมือนไปเรื่อยๆ ดูเหมือนไม่ได้คิดอะไรนะ แต่ว่ามีความกล้า มีความ เอ่อ กล้าได้กล้าเสีย มีความเลือกที่จะเสี่ยงอยู่นะ มีความที่ไม่สามารถที่จะเดาได้ว่า เฮ้ย คนคนนี้จะคิดอะไร จะทำอะไรกันแน่ อะไรเงี้ย แต่ก็เลือกทุกอย่างด้วยความมั่นคง แล้วก็ชัดเจนนะ เออ แล้วก็รู้สึกว่ากล้าเสี่ยงมากกว่าที่ ที่คิดเอาไว้อะไรแบบเนี้ยนะ อืม แล้วก็ ที่สำคัญอะ แม่หมอมองว่าเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ จริงๆมีความลึกลับอยู่เหมือนกันนะ เออ มีความรู้สึกว่าแบบ โอ้โห คนคนนี้นี่ดูออกยากนะ ดูเหมือนจะเป็นหมูต้มให้คนอื่นแบบกินได้ง่ายๆ ดูเหมือนจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าแบบ เออ คนคนนี้ถ้าสมมติว่าสั่งให้ไปซ้ายก็คงจะไปซ้ายแหละ อะไรแบบนี้นะคะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่จริงๆคุณเป็นคนดื้ออยู่ข้างใน คุณเป็นคนรู้ว่าคุณจะไปทางไหนอะไรเงี้ย แล้วก็พร้อมที่จะไปมากกว่าที่เขาคิดหรือมากกว่าสิ่งที่เห็นตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้นะคะ คนก็รู้สึกว่า อื้อหือ นึกว่าจะง่ายนะ จริงๆยากนะคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมาค่ะสำหรับใครที่เลือกกองที่สามค่ะ คุณได้เป็นสิบเหรียญค่ะ คุณได้เป็น Temperance ค่ะ และคุณได้เป็นราชาดาบค่ะ คนอื่นเนี่ย ตอนแรกนะ แม่หมอบอกว่าคุณน่ะ ลุคคุณภายนอกอ่ะ คุณเป็นดูคนที่ดูเข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ดูเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่แบบ ถ้าคนมองอ่ะ คุณดูน่ากลัว คุณดูเป็นคนที่แบบ เฮ้ย คนนี้ต้องดุแน่เลยอะไรเงี้ย แต่คนจะพูดถึงคุณลับหลังว่า เฮ้ย จริงๆ คนคนนี้เป็นคน คอมโพรไมซ์ นะ คนคนนี้เป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงนะ แล้วก็ไว้ใจได้ จริงใจ แล้วก็ คุยแล้วอ่ะเป็นคนที่ใจดีมากเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่เหมือนสิ่งที่แสดงออกมาเลยอะไรเงี้ยเอออาจจะดูเป็นคนดุๆนะแต่ว่ามีอะไรอ่ะเขาจะช่วยเสมอเลยแล้วก็ดูเหมือนเขาไม่สนใจคนอื่นใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอ่ะเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นอยู่เสมอนึกถึงคนอื่นตลอดดูเป็นคนที่ใจดีอ่ะแล้วนี่นะถ้าใครทำงานกับคุณนะเขาจะแบบมีเรื่องอะไรเขาจะชอบมาปรึกษาคุณไว้ใจคุณแต่เขาก็กลัวคุณด้วยนะณจุดจุดหนึ่งเขารู้สึกว่าคุณแบบ มีภาพลักษณ์ที่เข้มแข็งอ่ะเออแต่จุดจุดหนึ่งเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พึ่งพาได้จริงๆอย่างเงี้ยเออนะคนคนรักคุณนะคนชอบคุณแต่คนจะบอกว่าแบบตอนแรกที่ยังไม่รู้จักพี่นะยังไม่รู้จักคุณนะรู้สึกว่าเป็นคนที่เข้าถึงได้ยากมากเลยแต่พอรู้จักจริงๆแล้วใจดีมากเลยเนี่ยคือสิ่งที่คนอื่นมักจะพูดถึงคุณแบบนี้นะคะแล้วกองสุดท้ายค่ะกองที่สี่บอกแม่หมอเลยสิว่าคุณทิ้งอีโมติคอนแบบไหน นะคะไว้ใน ไว้ให้แม่หมอนะ แล้วมันตรงกับที่คนอื่นเนี่ยเขาชอบพูดถึงคุณหรือเปล่ามีใครเคยมาบอกคุณหรือเปล่าว่าเฮ้ยเขาพูดกับคนแบบนี้จริงๆอ่ะคุณได้เป็นราชินีเหรียญนะคะคุณได้เป็นแปดเหรียญค่ะและคุณได้เป็นอัศวินดาบค่ะ คนอื่นเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนที่แบบ เหมือนกับรวดเร็วนะ เก่งตัดสินใจอะไรเก่งดีดูดูเป็นคนที่เหมือนแบบ คือคือคุณอะเป็นคนที่เหมือนคนหุนหันพลันแล่นนะเออจริงๆแล้วอะ แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบ เก่งปราดเปรียวชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคนอื่นจะชอบพูดถึงคุณว่าเฮ้ยแต่จริงๆคุณเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับ ไม่ได้ตัดสินใจอะไรด้วยความหุนหันพลันแล่นนะคุณตัดสินใจอะไรด้วย สิ่งที่คุณสะสมมาแล้วอะคุณเป็นคนเก่งอะการที่คุณสามารถตัดสินใจแบบนี้ได้ในวันนี้ เพราะคุณมีประสบการณ์มาเยอะคุณผ่านเรื่องราวมาเยอะแล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะใช้วิธีไหนคุณจะใช้อะไรในการที่จะแก้ไขปัญหานี้อะไรเงี้ยทุกอย่างมันเร็วไปหมดมันเลยดูง่ายไปหมดนะคะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยดูมีค่าขึ้นมาทันทีเลยที่แบบว่าพอคุณทำพอคุณจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องไหนที่มันดูยากดูแล้วมันแบบแก้ไขไม่ได้เนี่ยเออพอเป็นคุณปุ๊บมันดูแบบมันดูง่ายจังเลยมันดูเป็นไปได้ขึ้นมาทันทีอะไรแบบนี้นะเออคุณเป็นคนเก่งนะ อยู่ในใจของของเขาหรือว่าใครที่หลายๆคนที่อยู่ใกล้คุณอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยภาพลักษณ์ที่เห็นของคุณอะ กับความเป็นจริงแล้วอะมันก็มีมุมที่ต่างกันค่อนข้างเยอะนะเออไอ้ความเก่งของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ความฉาบฉวยมันไม่ใช่การอวดอะแรกๆคนอาจจะรู้สึกว่าคนนี้นี่แบบมันมันมันพูดเวอร์เกินไปหรือปะมันพูดอวดหรือปะอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าจริงๆแล้วอะพอมาอยู่แล้วเฮ้ยคนนี้มันเก่งจริงว่ะคนนี้มันมีของจริงๆนะแบบนี้นะคะดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างแม่หมอภาพรวมมองแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มองมองคุณดีกว่าที่คุณคิดนะเออทั้งสี่กองเลยนะคะแต่ว่าความรู้สึกเขาเนี่ย <laughs> ที่มีแต่คุณเนี่ยจะจะเป็นยังไงนะ แม่หมอก็มองว่ามันก็มาจากแรกๆมันก็อาจจะมาจาก สิ่งที่เขาคิดอะแต่พอได้ใกล้แล้วนะคะมันก็เปลี่ยนไปเนาะถึงแม้ภาพลักษณ์เดิมมันจะยังอยู่ก็ตามเนี่ยแต่คนก็มองคุณไปในลักษณะนั้นที่อาจจะมีทั้งความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างจากภาพลักษณ์ที่เห็นเลยนะคะอืมแล้วคุณล่ะว่ายังไงคุณเหมือนหรือต่าง จากสิ่งที่คุณคิดมากไหมเวลาที่คนอื่นเขาพูดถึงคุณลับหลัง คุณคิดว่าคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าคุณคิดว่าคุณเป็นแบบไหนกันแน่พิมพ์บอกแม่หมอทีครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ